5 ปัญหาที่คนใช้รถอาจต้องเจอ 1. ยางรั่วยางแบน เปลี่ยนยางอะไหล่ไม่เป็น 2. แบตเตอรี่หมดฉุกเฉิน จะหาใครมาช่วยพ่วงแบตให้ 3. ลืมกุญแจไว้ในรถเปิดไม่ได้ 4. ขับลืมน้ำมันหมด จะหาคนมาช่วยเติมได้ที่ไหน หรือ 5. กรณีที่รถเสียฉุกเฉินวิ่งต่อไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้อาจเกิดได้มากกว่าอุบัติเหตุทั่วไปนะคะ เพียงท่านทำประกันกับทีมอาจารย์แดง เรามีทีมช่วยเหลือท่าน 24 ชั่วโมงฟรี โดยไม่คิดค่าบริการ เช่นยางรั่วยางแบนเหล่านี้จะมีเจ้าหน้าที่มาเปลี่ยนยางอะไหล่ให้ฟรี แบตเตอรี่หมดฉุกเฉิน เรามีเจ้าหน้าที่มาจำแบตให้ท่านฟรี ลืมกุญแจไว้ในรถ เรามีช่างมาเปิดกุญแจให้ท่าน หรือน้ำมันหมดฉุกเฉิน เราส่งคนหรือเจ้าหน้าที่มาเติมน้ำมันให้ท่าน 10 ลิตรฟรีโดยไม่เรียกคืน หรือ 5. กรณีรถท่านเสียฉุกเฉิน เรามีทีมบริการรถสไลด์นำรถของท่านไปยังอู่หรือศูนย์บริการสูงถึง 150 กิโลเมตร ฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายทำประกันให้มืออาชีพดูแล เพราะเราคือมืออาชีพดูแลด้านประกันภัย ด้วยรักและห่วงใย ครูพี่เอ๋ปริษาที่ปรึกษาประกันภัยทีมอาจารย์แดงค่ะ